ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO Reno สิบสองF ห้าG ครับ เป็นมือถือ AI รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง OPPO นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็อยากจะนำเข้ามารีวิว แล้วก็มาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับ หลังจากที่ตัวผมเองมีโอกาสได้ใช้งาน มีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่หรือว่ากำลังสนใจเจ้า OPPO Reno สิบสองF ห้าG อยู่แล้วกันนะครับ เขาเป็นมือถือที่ขายในเรทราคาหมื่นต้นๆนะครับ มาพร้อมกับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม แล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นของตัว OPPO Reno สิบสอง Series ด้วยเนาะ ตัวนี้ถ้าถามว่าเขาต่างจากตัวรุ่นพี่ของเขายังไงบ้าง ก็หนึ่งแหละในเรื่องราคา สอง ในเรื่องดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะได้มาเป็นแบบหน้าจอธรรมดาเนาะ ถ้าในตัว OPPO Reno สิบสอง ห้าG OPPO Reno สิบสอง Pro ห้าG เนี่ย ก็จะเป็นมือถือจอโค้งใช่ไหมครับ ดังนั้นใครที่ไม่ชอบมือถือจอโค้ง ชอบมือถือจอธรรมดา รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ แต่ว่าในเรื่องตัวสเปค แล้วก็ฟังก์ชันตัว AI เนี่ย ก็ยังมีให้ใช้งานเหมือนกับตัวรุ่นพี่ของเขาเลยนะครับผม ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ตัวเครื่องแล้วกัน เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องเขาทำออกมาด้วยกัน สอง สีนะครับทุกคนจะมีสีเขียวที่ผมถืออยู่ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีส้มไล่เฉดเป็นโทนสว่างเนาะ ถ้าถามว่า สอง สีนี้สีไหนสวยผมอยากจะให้ไปลองจับลองสัมผัสเครื่องจริงดูก่อนแล้วกัน ผมชอบทั้ง สอง สีเลย ฝาหลังของเขานะครับจะเป็นพื้นผิวแบบด้านแบบนี้ครับสัมผัสละมุนมือมากๆโมดูลกล้องทรงกลมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็ตรงขอบโมดูลกล้องเนี่ยจะมีไฟ Halo Light แสดงสถานะด้วยนะครับก็แจ้งเตือนหรือว่าการชาร์จอะไรอย่างเงี้ยครับดูในที่แบบมืดๆมันก็จะสว่างวิบแวบวิบแวบหน่อยก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับตัวขอบของเขาก็จะเป็นเฟรมขอบเหลี่ยมแบบนี้นะครับมีความมันวาวเนาะให้ความรู้สึกเรียบหรูดูดีครับแต่ว่าเป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงตำแหน่งของตัวปุ่มก็เพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มล็อกครับตัวพอร์ตแน่นอนครับพอร์ต Type C ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับมาพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วครับดีไซน์ตัวเครื่องถามว่าหยิบจับใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกไหมเขามาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับแต่ว่า feeling ในการถือการหยิบจับเนี่ยแน่นมือกระชับมือดีมากๆเลยน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม แล้วก็มีความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดหก มิลลิเมตรนะครับก็โอเคดีไซน์ตัวเครื่องสวยครับหยิบจับถนัดมือแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยนั่นก็คือตัวนี้เนี่ยมือถือของเขานะครับทำออกมาได้แบบแข็งแรงและก็ทนทานมากๆเลยผมเห็นพี่ๆสื่อหลายท่านนะเอาไปแบบทดลอง test เนาะไม่ว่าจะเป็นทำหล่นหรือว่าเอาไปทุบแตงโมอย่างเงี้ยนะครับก็ยังใช้งานได้ดีก็ยังผ่านมาได้นะครับผมแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ใช้งานเขาแบบสมบุกสมบันอย่างหนึ่งเลยก็คือผมมีโอกาสได้ออกทริปมอไซค์ขี่ไปแบบโอ้โห สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเลยนะครับประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยเนาะผมใช้เขาเป็น จี พี เอส นำทางครับแน่นอนหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะทราบว่าเวลาเราเอามือถือไว้ในแบบ จี พี เอส นำทางเนี่ยมอไซค์ครับมันจะสั่นมากกว่ารถยนต์เนาะดังนั้นถ้ามือถือแบบไม่ดีนะโอ้โหขี่ไปสักพักหนึ่งกล้องเจ๊งครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือยังใช้งานได้ดียังผ่านนะครับแล้วช่วงเวลาที่ผมไปเนี่ยฝนตกตลอดทางเลยนะครับช่วง สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยก็คือฝนตกตลอดเลยเขาโดนน้ำตลอดเลยนะครับก็คือยังชาร์จได้ปกติยังใช้งานผ่านมาได้ปกติยังทัชได้ปกติถือว่าแบบโอ้โหเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทนมากๆเลยนะครับผมให้ผ่านเลยเนาะใครที่ชอบมือถือทนๆนะแนะนำเลย เจ้า OPPO Reno สิบสองF ห้าG เครื่องนี้ครับโอเค ส่วนการใช้งานอื่นๆล่ะ ขอเริ่มที่ตัวกล้องแล้วกันนะครับ เขามาพร้อมกับกล้องหลัง สาม เลนส์มีความละเอียดหลักอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ แล้วก็มีเลนส์มุมกว้างความละเอียดอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเลนส์มาโครความละเอียดอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ครับ กล้องหน้าเซลฟี่ได้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ครับ ตัว ยู ไอ การใช้งานก็มีมาให้ใช้งานได้เยอะได้ครบอยู่แล้วนะครับ มีโหมด Pro วิดีโอเนี่ยอัดได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบพี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เพียงพอต่อการอัดลง TikTok แน่นอนครับ อันนี้เป็นปกติเนาะ มีมุมกว้าง มีระยะซูมมาให้นะครับ รูปคนก็เป็นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็มีโหมด Beauty นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโหมดเพิ่มเติมครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างภาพถ่ายหน่อยแล้วกัน ตัวนี้ผมมีโอกาสได้ไปลองใช้งานมานะครับ การถ่ายภาพตัวบุคคลเนี่ย การถ่ายภาพ portrait เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ OPPO เขาทำออกมาได้ดีตั้งแต่แบบโอ้โหยุคเริ่มต้นของเขาอยู่แล้วนะครับ ในตัวนี้เนี่ยก็ได้ดีไม่แพ้กันครับ การถ่าย portrait ก็คือทำหน้าชัดหลังเบลอค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลย แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟีเจอร์ที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนาะ สามารถที่จะ die-cut ตัวแบบได้นะครับ สามารถที่จะเอาไปเป็นแบบสติกเกอร์หรือว่าบันทึกแยกได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะใช้งานในส่วนตัว เอ ไอ นะครับ ให้ทุกคนมาที่แก้ไขครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ เอ ไอ Eraser ครับผม ก็สามารถที่จะวงลบตรงที่เราไม่ต้องการได้นะครับ หรือว่าจะทาสีทับนะครับ หรือว่าจะลบบุคคลออกได้เนาะ ถ่ายในที่คนเยอะๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เขามีมาให้ใช้งานนะครับ ในส่วนของตัว เอ ไอ ของเขานะครับ ก็การใช้งานถ่ายหน้าชัดหลังเบลอทำออกมาได้ดีครับผม เดี๋ยวผมขึ้นภาพตัวอย่างให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราดูแบบผ่านๆก่อนแล้วกันนะครับ การถ่ายภาพวิวก็ตัวมุมกว้างเก็บภาพได้กว้างดีนะครับ อันนี้เป็นระยะปกติ ระยะซูมก็ยังคงแบบเห็นรายละเอียดนะครับ ในเรื่องระยะ สองเอ็กซ์ ของเขานะครับ ถ่ายภาพสวย ถ่ายภาพแบบระยะใกล้ๆเนี่ยครับ ก็คือแบบซูมดูได้รายละเอียดครบเลยนะครับ ถ่ายแบบน้องหมาตัว เอ ไอ ของเขาเนี่ยระบุฉากได้เร็วมากๆเลยนะ เขารู้ว่าเป็นสัตว์เนี่ยก็คือแบบเขาก็จะปรับโทนสีให้เราแบบเองเลยเนาะ เนี่ยครับ ในวันที่ผมไปนะ อุณหภูมิแบบกำลังดีเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ผมก็ใช้งานแบบไม่กลัวฝนเลย ก็คือยังผ่านมาได้ถือว่าโอเคมากๆครับ กล้องหน้าเซลฟี่นะครับทำหน้าชัดหลังเบลอได้ดีนะครับผมเอาไว้อัพลงโซเชียลมีเดียเนาะใบหน้าของตัวแบบเนี่ยก็ปรับได้ดีนะครับ โดยรวมแล้วในเรื่องการใช้งานตัวกล้องอันนี้ผมแบบประทับใจครับให้ผ่านครับผม เพราะว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานในเรื่องการถ่ายภาพเนี่ย แล้วเราถ่ายภาพได้สนุกมากๆครับ แต่ว่าเขาก็จะมีตัวฟีเจอร์อีกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว เอ ไอ Studio นะครับ เราสามารถที่จะ มาลองใช้งานได้นะครับทุกคนก็ตรงนี้นะครับก็จะมีแบบให้เราเลือกเนาะให้เราใช้ เอ ไอ แบบ generate ภาพออกมานะครับ อย่างเช่นอ่าผมจะให้ เป็นอ่ารูปเดี่ยวแล้วกัน เป็นตัวนี้ เราสามารถที่จะเลือกตัวภาพที่เราต้องการใช่ไหมครับที่มีใบหน้าแล้วเราก็กดสร้าง ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีคิวนะครับแล้วเขาก็จะ generate ให้เราเนาะเนี่ยครับเขาก็กำลัง generate ผมขอพาไปดูภาพที่ทำเสร็จเลยแล้วกัน ก็เนี่ยครับพอ generate ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็โหดูเนียนมากๆเลยนะครับเนี่ยครับก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เราได้ลองเล่นได้ลองใช้เนาะเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าสร้างรูปภาพโดย เอ ไอ Studio ครับเนี่ยครับ generate by OPPO เอ ไอ Studio อย่างเงี้ยครับผมก็ประมาณนี้ครับก็โอเคเดี๋ยวขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็ในเรื่องการใช้งานตัวจอนะครับ ตัวนี้เนี่ยไซส์หน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดที่ได้มาเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Panel หน้าจอเป็นจอ OLED ครับ ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย nit ใช้งานในที่กลางแจ้งได้ดีครับ เพราะว่าผมใช้นำทางเวลาขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มองเห็นได้ชัดเจนสว่างดีนะครับผม feeling ในการ touch ดี จอสวยใสครับ ในเรื่องตัวจอผมก็ไม่มีอะไรติเลยนะครับ เอามาไว้ดูซีรีส์เอามาไว้ดูคอนเทนต์ก็ได้ดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องตัวจอของเขาเนาะ อันนี้ไม่ติอะไรเลยนะครับในเรื่องความแรงนะครับผมตัวประสิทธิภาพของเขาเนี่ยตัวชิปของเขาที่ได้มาจะเป็นตัว Dimensity หกพันสามร้อย ครับมาพร้อมกับ Ram สิบสอง กิกเลยนะครับแล้วก็หน่วยความจำให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับผมใช้งานทั่วไปลื่นไหล smooth แน่นอนครับผมการใช้งานโซเชียลมีเดียสลับไปมาระหว่างแอปก็ทำงานออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับในส่วนของการเล่นเกมตัวเกม อาร์ โอ วี เปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับภาพสวยกราฟิกสวยความร้อนควบคุมจัดการได้ดี feeling ในการ touch ดีตัว frame rate ก็ ห้าเก้า หกสิบ ประมาณนี้ครับเล่นเกม อาร์ โอ วี ทำออกมาได้ดีมากๆครับผมก็เล่นได้สนุกด้วยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับในส่วนตัวเกม พับจี Mobile เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ feeling ในการเข้าเกมของเขาเขาก็จะมี Hyper Boost นะครับเป็นการเปิด Engine เกมเร่งเครือข่ายเร่งหน่วยความจำเร่งแรมเร่ง ซี พี ยู เร่ง จี พี ยู ให้เรานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวโหมดให้เราปรับมีสมดุลโปรแกรมเมอร์แล้วก็ใช้พลังงานต่ำนะครับแล้วก็ดู frame rate ได้แล้วก็มีในส่วนของตัวเนี่ยถ่ายภาพหน้าจอบันทึกหน้าจอเนี่ยครับอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็เปลี่ยนเสียงอยู่ตรงนี้ครับ มีมาให้ใช้งานเยอะเลย ลำโพงเป็นลำโพงคู่ที่เสียงกระหึ่มมากเลยนะเร่งมาได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะดูซีรีส์หรือว่าเล่นเกมเนี่ยก็โหเต็มที่เต็มอรรถรสเลยนะครับเข้าเกมมาได้เร็วมากๆครับทุกคน ตั้งค่ากราฟิกของเขานะ Dimensity หกพันสามร้อย ตัวเกม พับ จี Mobile เนี่ย ถ้าเราปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหล frame rate จะอยู่ที่ Ultra นะครับ สมดุล frame rate อยู่ที่ Ultra เอช ดี frame rate drop ลงมาที่สูง ปรับไป เอช ดี อาร์ เอช ดี ยังไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าปรับสุดได้แค่นี้เนาะ ตัว gyroscope มีมาให้ใช้งานก็ใช้งานได้ดีครับ gyro ถือว่าไม่หน่วงไม่อะไรเลย แล้วก็ตัวเสียงของเขาปรับไป Ultra ไม่ได้นะ ปรับได้ที่สูง feeling ในการเล่นผมปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหล frame rate ไว้ที่ Ultra ตัวภาพก็ยังสวยครับ feeling ในการเล่นก็ถือว่าลื่นไหล smooth ดี touch ดีนะครับหันซ้ายหันขวาดีลำโพงคู่ก็พอฟังเสียงแยกเท้าซ้ายขวาได้ในระดับหนึ่งครับ โดยรวมแล้ว feeling ในการเล่นเกม พับ จี ก็โอเคครับทำออกมาได้ดีประทับใจครับผม ก็ในเรื่องการเล่นเกมก็ถือว่าเล่นได้ครับ เอาตรงๆนะตัว Dimensity หกพันสามร้อย เนี่ยมือถือใน rate ราคานี้ อันนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับว่าเขาอาจจะไม่ใช่มือถือที่แบบชิปแรงจ๋าเลย แต่ถ้าถามถึงการเล่นเกมทั่วไปเนี่ย อาร์ โอ วี พับ จี เนี่ยเขาเล่นได้สบายๆแน่นอนครับ อันนี้ผมกล้า confirm เลยครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับใช้งานทั่วไปก็แบตค่อนข้างที่จะอึดนะครับใช้งานได้ถึงเย็นแน่นอน อย่างเช่นตอนที่ผมนำเขาเป็น จี พี เอส นำทางเนาะแบตเตอรี่ประมาณแบบ แปดสิบ นะครับขับรถไปประมาณ ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยก็มองดูแล้วแบตเตอรี่ยังเหลือแบบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับถือว่าโอ้โหอึดมากๆเลย ส่วนการ test เกม หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็ใช้ไปประมาณแบบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนสำหรับในเรื่องการใช้งานแบตเตอรี่ของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ SuperVOOC ครับก็ชาร์จสมมติว่าแบตเตอรี่เราเหลือสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จไปให้แบบเพียงพอต่อการใช้งานสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็ได้กลับมาเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับในเรื่องตัวระบบชาร์จของเขาครับผม ก็โอเคครับเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบสอง เอฟ ห้า จี เครื่องนี้ครับเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นๆนะครับแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นของตัว OPPO Reno สิบสอง Series ด้วยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยเนาะสำหรับคนที่ไม่ชอบมือถือจอโค้งในตัวรุ่นพี่ของเขาแต่ว่าอยากได้แบบเป็น Reno สิบสอง Series ที่เอามาไว้แบบถ่าย portrait สวยๆใช้งานฟังก์ชันของตัว เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยมีมาให้ครบเลยนะครับก็คือเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ครบและก็คุ้มมากๆและก็เหนือสิ่งอื่นใดเลยใครที่ใช้งานแบบมือถืออาจจะไม่ได้แบบระวังมากมายนักนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีแบบความแข็งแรงทนทานมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการทำตกทำหล่นหรือว่าโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่พังง่ายครับผมตัวนี้ถือว่าโอ้โหให้มาตอบโจทย์แล้วก็สอบผ่านมากๆครับก็โอเคคลิปนี้ผมคงมาเล่ามาแชร์มาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบสอง เอฟ ห้า จี นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่หรือว่ากำลังสนใจเขาอยู่แล้วกันถ้าข้อมูลเนื้อหาในคลิปนี้ผิดพลาดหรือว่าตกหล่นอะไรนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ